การตรวจเลือดหาการติดเชื้อเอดส์ไม่ใช่การตรวจหาเชื้อไวรัสเอดส์ แต่เป็นการตรวจหาร่องรอยที่ร่างกายสร้างขึ้นเพื่อต่อสู้กับโรคนั้น ซึ่งเรียกว่าภูมิต้านทาน สามารถตรวจพบได้ในระยะเวลาตั้งแต่ สี่ สัปดาห์ถึง สาม เดือนหลังจากได้รับเชื้อมาแล้ว ดังนั้นถ้าสงสัยว่าติดเชื้อเอดส์ไม่ควรไปตรวจเลือดทันที เพราะผลการตรวจเลือดอาจจะไม่ให้ผลเป็นบวก ควรตรวจภายหลังจากที่สัมผัสเชื้อมาแล้ว สี่ สัปดาห์ขึ้นไป จะให้ผลที่แน่นอนกว่า ใครบ้างที่ควรตรวจหาเชื้อเอดส์
มึงอ่ะ
หนึ่ง ผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงและต้องการรู้ว่าตนเองติดเชื้อเอดส์หรือไม่ สอง ผู้ที่ตัดสินใจจะมีคู่ หรืออยู่กินฉันสามีภรรยา สาม ผู้ที่สงสัยว่าคู่นอนของตนเองจะมีพฤติกรรมเสี่ยง
แก้
สี่
ได้
ผู้ที่คิดจะตั้งครรภ์ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของแม่และลูก ห้า ผู้ที่ต้องการข้อมูลสนับสนุนเรื่องความปลอดภัยและสุขภาพ